ลูกเบลกับ กับพี่เบลกับพี่เบลกับ
ไปเร็วๆวันนี้พี่เบลกับพี่เบสจะไปส่ง เอา โอโม่นะโอโม่เร็วๆน้อง
มามามา
มาน้องมา
นะ
เออนะโอโม่สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับผมชื่อ น้อง
เด็กชาย เด็กชายอะไรนะ
ประดับประดา
ที่เราบริการไปไหนที่เราบริทาน
เด็กชายประดับประดา
ประดับ
จำซื้อแทบไม่ได้จำได้แต่นามสกุล
ประดับประดา
ประดับประดา
ให้คือเขาโมให้คือเขา
บังดู เรียนแบบพี่เบสอ่ะดูเรียนแบบพี่เบส สวัสดีครับพี่เบสสวัสดีครับน้องพีเอ สวัสดีจ้าน้องเบล
เด็กชาย เด็กชาย เด็กชายอะไรก่อนเด็กชายอะไรก่อน เด็กชายอย่าง เด็กชายอะไรนะ
เด็กชายประดับประดา
เด็กชายประดับประดา ทีละวรทาน
สวัสดีครับ
ครับ
เจอกันปีหน้า
มีไหมมาวะ
ปีใหม่บ่มองกันครับ ขาลงครับยายสวัสดีครับกลับแล้วเด้อ
ก็ไปกราบยาย
ครับ
กลับไป
ตุลีสวัสดีครับ
ครับ โอ้โหอยู่มอแม่แม่ อยู่มอแม่แม่
สุขภาพแข็งแรงเด้อ ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อนะ
กินข้าวหลายๆกับแข็งแรงดอก ป้าบอมแต่งตัว
บอกว่าบอมว่าไปสั่น
มา
ฮะได้แล้ว
ดีเอา
ไป
ถ้าพาลิ้นยามแบบ
มา
ไปเอายาม
เดี๋ยวกันนะ
น้องคู่ชื่อบ้าน
092
ไปด้วย
264
โอ้ยละเบิ่งดูล่ะน้องพี่อยากไปด้วยแต่รีบตูนแต่ลูกหล่ะ
2330
ไปไม่ได้หรอกเพราะว่าหนูน่ะยังไม่เซานม หนูยังไม่หยุดดื่มนมเลย อยากไปกับพี่เดี๋ยวพี่เขาจะซื้อขนมมาให้
ไปไม่ได้ ไม่มีข้อมูลลงทะเบียนรหัสโอเค อ๋อมันศูนย์โอเคตัวนี้
เอาเกือบก่อนเอาเกือบไปเอาเกือบตัวนี้ก่อน
โอเค
ไปเอาเกือบกับตัวนี้
น้ำอย่างเมื่อใด
หมอลำปีนา
มารับ บัตร
ปีหน้า
หลวงปู่น่ะ
เบิ่งก่อนหามือก่อน
ที่ อันสงกรานต์นี่ติ
วันที่1 มีนา
1 มีนาบัดตีบ่แน่อาจจะได้มาฮอดสงกรานต์
ที่ปูแมลงเนี่ย
บุญแมลง
อันนี้ถ่ายคลิป
ก็มายืนอย่าไปอีกอย่าไปอีก
ได้เกิด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวใครสูงกว่ากันใครหล่อใคร ไอ้บอมมาสิ ไอ้บอมแม่
ก่อนแล้วก่อน
นี่อังกอร์อยู่ไหนอังกอร์ตื่นหรือยังพี่โอโมจะเดินทางแล้วกลับแล้วนะ
ว่าพี่นา
โอเค
ค่ะพี่ก่อน
ถึงงานด้วยสู
ตรงนี้แหละเนาะมายังได้กระสุนตรงนี้นะ
มึงเมื่อไหร่ไปกันเด้อ
แล้วสวัสดีครับ
กลับมาให้กาวไป มาบอมมา
ว่าคุณกันใกล้เที่ยงพอดีแล้ว
นั่นล่ะมาล่ะเพราะว่ารถจะติดนั่นล่ะมาล่ะมาเอาลองพี่เอ๋
ไปแม่เห็น
โอ้ย ไปเอารองเท้าก่อนหนูไปเอารองเท้าก่อนนะหนูไม่มีรองเท้าใส่
อย่าไปด้วยอย่าไปด้วย
ไปส่งอาโมกัน กับอาลุงบอม
พอดีเลย เล่น ไม่ได้แล้ว มีเด็กสามได้เลย เป็นหนาแม่เป็นไรเนี่ย
แม่เบิ่งเงินกัน
จะไปกดอะไรนะ ไปดี
ตอนนี้ก็มาถึงสนามบินขอนแก่นแล้วนะคะส่งลูกสายหลาขึ้นเครื่องไปเชียงใหม่กับเชียงใหม่ค่ะ
ถ้าปิดที่ลูกแสดงว่าต้องเขียน ที่ผม
น้ำสตรอเบอรี่ครับ ทานด้วยกันก็ได้ลูกเอาด้วยกันทานด้วยกัน วันนี้มาส่งลูกซ้ายหลานนะคะก็เลย แวะ ทานออเดอร์ <laughs> แวะทานนี้ก่อนนะคะ เอาน้องเบลอีหยังเนี่ย
จิ้ม
กินดูเร็วๆกินดู ไอเบสอ่ะแบ่งเอาโมกินน้ำก็ได้ กินบ่เบิด
เอาอยู่ไกลนะ
เกิดยื่นมาให้แน่
เออเอาท่านว่า
อืม
เออเอาลูกหลานพากันกินท้องทองซะก่อน โม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะกลับเชียงใหม่
เชียงใหม่แล้วครับ
เอาไว้เจอกัน next year
ไว้เจอกันปีหน้าครับ
ปีหน้าคันแม่นฟ้าใหม่ฝนดีนะคะคันเก็บเงินได้หลายก็จะกลับมาเที่ยวบ้านเมืองไทยเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ากลับมาครั้งนี้ได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ ตั้งใจอยากทำเยอะมากเลยนะคะ วันนี้น้องโอโมจะกลับ เชียงใหม่กันแล้วนะคะ น้องเบสน้องเบลก็มาส่งแล้วก็พี่บอมเป็นลูกชายของพี่ชายคนที่สามที่ทำงานอยู่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะ
เอาขึ้นไปชั้นสองหมดแล้ว
ครับ อันนี้เวลาที่รับกระเป๋าโมออกมาทางนี้แม่นบ่
อืมตอนนี้ลงมา
บัดนี้เวลา ครับเวลาเช็คอินเขาก็จะขึ้นไปเช็คส่วน ชั้นนี้เขาก็จะขายตั้งแต่ อาหารเช้าละส่วนมาก
แล้ววันนี้เป็นเงียบๆนะ
แต่ว่าแม่ว่าคนขึ้นไปเทิงขึ้นเด้เพราะว่าเครื่องบินยังบ่ทันได้ลงมาไง แล้วขึ้นไป <laughs> มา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  มาแล้วเบสอ่ะ
ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งจ่ายเอง เป็นชั่วโมงเหรอครับเช็คอินแต่5 โมงเลยพอดี
แต่บางคนเขามานั่นเขาก็เยอะอยู่นะ เอานั่งรอเช็คอินตรงนี้อีกสัก30 นาทีค่อยเข้าไปเช็คอิน ปะ เอาย่างออกไปพุ่น ไปเช็คอินมาลูกละ
โอเค
เออ
Go to เชียงใหม่ครับ
กลับบ้านกลับไปทำงาน ปีหน้าฟ้าใหม่ฝนดี เก็บเงินเยอะๆแล้วค่อยมา เบิ่งค่ะเบิ่งบรรยากาศสนามบิน จังหวัดขอนแก่นนะคะ ตอนนี้ปรับปรุงใหม่กว้างขวางมาก
นี่คือค่ะ ไม่ชอบกับตอนน้ำอ่ะ
ฮะ
ไม่ชอบ
ซ่อนกับสอบค่ะเอาโมอยู่นี่ก่อนให้เอาโมไปเช็คอินได้ตัวก่อน
จากพยาบาล
บริจาคพยาบาลอ๋อ บริจาคให้กาชาดโรงพยาบาล ไปลูกหล่า
ใจบอกใจว่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะไปลูกหล่าค่ะ
ร่วมสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาลูกมา
แล้วก็น่ะปลอดภัย
ถึงยังโมงเหรอ
เครื่องออกเที่ยง
ยัง
เอาโมเดินทางกันแบบทาง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันเจียบจังไง
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวฮอดโทรมาเดี๋ยวโทรมาบอกขอ
ครับครับ
บายบาย
ครับ
นาที
เขาเดียวเหรอ
เออ
เออ
กูละบ่ายโมงบ่ายสองเหรอ
ยังยี่เฟไปฮอดบ้านพอดีเหรอ
เออ
ครับ
ครับไปลูกหลาเข้าเกียร์ซะครับ
มา ครับสวัสดีครับ
ไปลูกหลา
ลืมใส่แมส
บ๊ายบายเออลืมใส่แมส อืม
เขาไปทานข้าวกัน
ทานข้าวแล้วเอาโมกลับบ้านแล้ว กลับขอนแก่นไปหาอาปามแล้วเดี๋ยว
เอาไปน้องมา
ปีหน้าจังค่อยนั่น
จะไปจะไปจะไป
ไปส่งไอ้บอมเออ
โอเคไปของเราเองไปกินอะไร
อ๋อผู้หนาเนี่ยไปส่งลุงบอมเขาไปกินไปเบิ่งตลาด อันบขส3ดูเนี่ยบ่เคยเห็นบขส3จักเที่ย <laughs> อืมบขส3ทางเข้าไอ้บอมลุงบอมว่ามันแซ่บ
ท่านผู้โดยสารสายการบินไทย ประกาศผู้โดยสารการบินไทยสมายเที่ยวบินที่ WE043 ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสาร
ค่ะตอนนี้ก็พากันเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ หลังจากที่ ส่งโอโมขึ้นเครื่องแล้วก็ไปส่งหลานซ้าย ไปบขสขึ้นรถทัวร์กับร้อยเอ็ดนะคะแล้วก็พากันเดินทางกลับบ้านข่อยกับน้องเบสกับนางทั้งหลังนะคะ น้องเบสกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บขนาดเลยสดน้ำมัด
เก็บ
เกลี้ยงเกลี้ยงถ้วยก๋วยเตี๋ยวเลย
มีแต่ผัก
หิวแห้งมาดูล่ะ
โอ้เสาร์ได้กินข้าวเลย
โอ้ยมื้อเช้าก็ได้กินข้าวเนาะน้องเบนเขาก็ยังไปแวะกินอันนั้นอยู่เด้อยู่ร้านนั่นนี่ยัง
มันบ่อิ่ม
โอ้มันบ่อิ่ม <laughs> อีหล่าก็กินหลายเนาะ กินผู้เดียวเอาหมดกินน้ำตอนนึงแต่ ตอนที่สนามบิน เอาไปซื้อแวะซื้อทุเรียนบ่าเนี่ย
ทุเรียนอยู่นี่ก็ขายเด้
โอ้ยไปซื้ออยู่น่ะบ้านน่ะ น้าจิ๋วพุ่นน่ะ
น่าจิ๋ว
บ้านย่าจิ๋วย่าจิ๋วอันหมู่ย่าอ้อมอ่ะนะ
โอ้น่าจิ๋ว
เต้เข้าหมู่นี่เต้ เอามีแมคโครน้อยอยู่นี่เอาเขาแมคโคร แมคโครใหญ่ติแบมคือแมคโครน้อย
โอ้ยใหญ่แล้ว
ตี้เอาสัน
ก็ชุ่มแพ้แบบนี้ล่ะ
ถ้าสั้นถ้าเปียวก็ยังต้องกินทุเรียนก็ได้เลยล่ะ
เอาสันบ่กินก็บ่กิน
บ่ไป
ซื้อไปซื้อแม่กินกับเขา
เอาซะก่อน มาแวะแมคโครก่อนกลับบ้านค่ะทุกคนตอนแรกว่าจะดิ่งกลับบ้านที่นี่ก็เลยว่าจะแวะซื้อของ ไปขายในร้านสักก่อนซื้อของไปเติมสักเล็กสักน้อยว่าสั่นค่ะ น้องเบสก็อยากกลับบ้านเพราะว่าอากาศมันร้อนเกินไป โอ้ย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 
อันนั้น
นี่แหละพวกเขานี่แหละ
เอาให้มันสุดเลย
<laughs> เอามันสุดเลย
เอออยู่นี่ให้มีคุณ
คนติโดละ โอ้ยห่อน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  เนี่ยแตกยางตายเลยไง
ขนาดน้ำเย็นนั่นโอบอยู่
นั่น ส่วนทางเข้าทางเข้าทางเข้าให้ทางออกไปไปไป
โอ้ ของเราโอ้ยังดีกว่าอยู่
เย็นดีพอบาทนี่ไปเข้าไปซื้อ
เย็นกว่าเมื่ออีกไปเมืองใดก็เย็น
เออ
ไม่แอลอีกเกาห่อน
ไปไปไป
รถจอดอยู่ทั้งคุณไปเอา
ไปเอารถละ ทุกคนตอนนี้มาฮอดบ้านโดนเติบแล้วนะคะ ฮ้อนค่ะฮ้อนแน่ค่ะ ซื้อทุเรียนมาหน่วยหนึ่งค่ะทุกคน หน่วยนี้ ขาดอยู่บาทหนึ่งก็พอ500 499ค่ะ โลละ130นะคะทุกคน มาค่ะบาดนี้มากินหมากทุเรียนนำกันนะคะ แต่ว่าบ่กินหลายดอกค่ะ อากาศร้อนย้านเป็นร้อนในนะคะ จัดของยังบ่ทันได้เสร็จดอกค่ะ จัดได้ครึ่งหนึ่งแล้วเหลืออยู่ เหลือบ่หลายนะคะ